พี่อิมกับน้องไอย่า มาดูหนังเรื่องเอลซ่านะคะ โรงที่ 7 โรงหมายถึงว่ามันมีโรงหนังหลายโรงประมาณ 8 โรงได้อยู่ที่โรงที่ 7 นะคะ
ไงเอลซ่าเลย
จ้า
จ๋า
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 เอลซ่าค่ะ ของเราเป็น 9 โอ้โห ยังไม่มีใครเลยนะคะ ของเราโดยเฉพาะเลยนะคะเนี่ย เราก็จะ อีถามคนขายว่า
มันดูจอค่ะ
จ้ะ
มันจอมันไม่จอใหญ่มาก
จอใหญ่มากเลย โอเคกระป๋อตรงนี้ เพราะว่าถามคนขายตั๋วว่ามีเด็ก เอาที่ที่เด็กดูได้สะดวก
พี่อยู่ตรงนี้แล้วไออยู่นั่นแล้วแม่แอมผิด 9 10 11 12
อันนี้ 9 เหรอ กลัวก็ อันนี้ 9 เลยนะปอ อ๋อ
สองคนนะ
8 9
จุ้งด้วยกัน
ไป
ว้าว โอเคไหมน้องไอย่าไอย่าจะกลัวก็ มากลัวนะ น้องไอ
ไม่เห็นกันแล้ว
เห็นก็พี่อิม อิมสู้ๆนะอิม
กำลังจะออก